สำหรับศึกษาหลักสูตรอาชีวศึกษากองทุน CSR สถานประกอบการเมืองบางกะดี เรานะครับของเทศบาลเมืองบางกะดีเราได้เริ่มมาแล้วดังที่ท่าน นายกได้เริ่มมาตั้งแต่ปี 53 ซึ่งถือว่าเป็น ราษฎรเขต 1จังหวัดปทุมธานีและก็ท่านเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการทุน CSR อาชีวศึกษานะครับก็ เพื่อเป็นการต่อยอดสานต่อหน่อยหนึ่งนะครับก็คือเพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการเรียนที่จบออกไปก็ได้ รับการประเมินผ่านคุณภาพจึงทำให้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ผู้สอนด้วยก็ตามนะครับคือท่านนายกพัฒนาคือไม่ใช่แค่แต่ เพื่อที่จะให้ บรรลุวัตถุประสงค์ อันนี้เป็นถือว่าเป็นวลีเป็นคำพูดที่ นักจัดการศึกษาให้กับรุ่นหลังๆเพราะว่าการเวลายาวนาน กว่าจะจบพอจบในระดับหนึ่งก็ต้องขึ้นไปสู่อีกระดับตรีปริญญาโทปริญญาเอก มันก็พัฒนา คนไปเรื่อยๆ
ระดับปริญญาตรี ประเภทต่อเนื่อง จากเงินกองทุน
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ท่านเอกวิทย์ มีเพียรกับผมนายธวัชชัย อึ้งอัมพรวิไล นายกเทศมนตรีเมืองบางกะดี ให้เกียรติมาเป็นประธานและลงนามเป็นสักขีพยาบาลเป็นสักขีพยานเทศบาลตำบลบางกะดี โดยได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบ
ท่านท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมลงนามเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงสถานประกอบการในเมืองบางกะดี และพิธีมอบทุนการศึกษาจากเงินกองทุน
ค่ะการลงนามนะคะ เอกสารจะ จัดทำไว้3ชุด
นายขออนุญาตครับ ลูก1 2 3อีกครั้งนะครับขออนุญาตนะครับนาย1 2
นางสาว
ครั้งนะครับ1 2 3อีกครั้งนะครับ1 2 3อีกครั้งนะครับ1 2
นางสาวชลินทิพย์ญาติปาโม
อีกครั้งนะลูก1 2 3อีกครั้งนะครับ1 2ขอบ
นางสาวอาริยามาศหนองแวง นางสาวต้องตาม ค่ะวันนี้มีสถานประกอบการที่ลงนาม แล้วก็ในอนาคตต่อไปนะคะก็จะมีสถานสมาชิกสภาเทศบาลนะคะขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพ
การให้ความร่วมไม้ร่วมมือจากตรงนี้เลยว่าทุกภาคส่วนนั้นให้ความร่วมไม้ร่วมมือให้การ ให้โอกาสกับคุณน้องคุณหนูและคุณน้องคุณหนูก็ทำแล้วก็เรียน